สวัสดีครับ แนะนำโพสต์คลิปวิดีโอลงไปใน Facebook ส่วนตัว คุณผู้ชมหาลูกค้า ขายสินค้า ตัวแทนทีมงานจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ครับ มีสูตรครับ คุณดูนี่ฮะ ยอดยอดไลค์ถือว่าพอมีนะครับ มีการชมด้วย ยี่สิบห้า ครั้ง ผมยกตัวอย่างน้องคนนี้นะครับ เทคนิคของเขาคือสร้างอัลบั้มขึ้นมาในเฟซส่วนตัวแล้วคำบรรยายคุณผู้ชมดูนี่ฮะ ไม่ได้สื่อถึงการทำธุรกิจหรือขายของ เขาบอกว่าน้องไม้น่ารักเก่งมาก จึงทำให้มียอดไลค์และไม่ได้ลดการมองเห็นอะไรนะ สิบเอ็ด ไลค์ก็ถือว่าดูดีนะครับ มียอดชม ยี่สิบห้า คน โอเค แล้วไอ้วิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายในช่วงต่อไป แต่ไปดูไปดูเหตุผลกันก่อนว่าทำไมแนะนำให้โพสต์วิดีโอ เหตุผลก็คุณพี่เขาทักมาสอบถามว่าขึ้นแบบนี้คุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้แสดงความคิดเห็นในเฟซส่วนตัวเหล่านี้ฮะเกิดจากอะไร โดนสแปมครับ เพื่อนๆในเฟซเขาอาจจะกดรายงาน report ว่าโพสต์ของคุณขัดต่อมาตรฐาน หรือระบบ เอ ไอ ของ Facebook เขาตรวจจับโพสต์ของคุณ ส่วนมากพวกเราจะโพสต์ในเฟซหาทีมงานโพสต์ขายของในเฟซส่วนตัวเนี่ย จะโพสต์ตรงจนเกินไปนะคุณผู้ชม โอเคครับ สมมุติว่าเป็นเฟซส่วนตัวละกัน แต่จริงนี่คือเพจนะครับ ถ้าใครโพสต์แบบนี้ ถ้าใครโพสต์แบบนี้ในเฟซส่วนตัวนะ มีรูปภาพ อาจจะเป็นสินค้าหรือป้ายโฆษณาชวนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ครับ และมีพิเศษสุดรุ่นพิเศษแบบนี้โพสต์ในเฟซส่วนตัวนะครับ ใส่ราคาเข้าไปโป๊ะเชะแบบนี้ก็ไม่ผิดครับ จะเด้งหน้าจอบอกว่าคุณจะไปขายใน Marketplace ไหม กดเข้าไปแล้วโพสต์นี้ก็จะไปโผล่ใน Facebook Marketplace รูปบ้านเนี่ยนะครับ แต่ถ้าโพสต์บ่อยๆ ในเฟซส่วนตัวนะ ที่ไม่ใช่เพจ คุณจะโดนแบบนี้ฮะ โดนขึ้นว่า คุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ในขณะนี้ เนื่องจากเราจำกัดการโพสต์จำกัดแสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ เพื่อป้องกันสแปมในชุมชน อาจจะมีคนรายงานหรือ เอ ไอ ของระบบรายงาน เพราะว่าเฟซของคุณเนี่ยตะบี้ตะบันโพสเฉพาะขายของแบบนี้ในเฟซส่วนตัวไม่แนะนำนะครับ ส่วนมากสมัยนี้เขาจะเขาจะเน้นแบบนี้ฮะ เน้นเป็นวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะในเพจหรือในเฟซส่วนตัว แต่ในเพจเนี่ยโพสต์ขายสินค้าได้นะ อ่ะโอเค ยกตัวอย่างนะครับ เขาขายน่าจะขายสินค้านะ อ่ะมีกินน้ำสีแดงๆแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการขายเนียนๆนะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องขายของเลยนะ อาจจะมีพูดในคลิปแต่ในคำบรรยายเนี่ย ในคำบรรยายหรือ description นะครับ ตรงนี้ครับ เขียนชิวๆแบบนอนตื่นตีสี่ตื่นเจ็ดโมง ตื่นมาก็สดใสเลยแบบนี้ฮะ ก็ขายขายสินค้าขายของเน้นๆเลยนะ ในวิดีโอเป็นหลักนะครับ เห็นไหมเขาคุณผู้ชมดูตรงนี้ฮะ เขาเพิ่มอัลบั้มนะครับ เพิ่มวิดีโอลงไปในอัลบั้ม เป็นเฟซส่วนตัวนะ ใครๆก็ใช้เทคนิคนี้ครับคุณผู้ชมโพสต์เป็นอยู่แล้วแต่ว่าทบทวนให้นิดนึงสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ กดบริเวณคุณคิดอะไรอยู่ในเฟซส่วนตัวเนี่ยนะครับก็ คุณก็แค่กดรูปภาพหรือวิดีโอ นะแล้วเลือกวิดีโอของคุณแล้วกดถัดไป จากนั้นคุณสังเกตตรงนี้ครับบริเวณคำว่าอัลบั้มเนี่ยคุณเปลี่ยนคุณกดเข้าไปแล้วเลือกอัลบั้มหรือคุณจะสร้างอัลบั้มใหม่ หลากหลายอัลบั้มนะครับอัลบั้มที่หนึ่งงานออนไลน์อัลบั้มที่สอง สินค้าดีมีประโยชน์สามารถตั้งชื่ออัลบั้มแบบ ยังไงก็ได้ครับแต่คำบรรยายคำพาดหัวปกวิดีโอที่ข้อความที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยระวังนะครับระวังเรื่องคำว่าทำงานออนไลน์ เรื่องสินค้าเรื่องสิ่งต่างๆ นะครับเรื่องเรื่องชวนคนนะก็ อ่าโอเคสมมุติเลือกอัลบั้มทำงานออนไลน์เมื่อกด อัลบั้มทำงานออนไลน์มันก็จะโผล่ตรงนี้ฮะเห็นไหม ทำงานออนไลน์เป็นอัลบั้มนี้นะครับ วิดีโอที่จะโพสต์เนี่ยอยู่ในอัลบั้มที่เรากำหนดคือทำงานออนไลน์ ในส่วนคำบรรยายก็ระมัดระวัง ดูตัวอย่างชาวบ้านเขาที่เขาโพสต์บอกว่าตื่น นอนตีสี่ตื่นเจ็ดโมงเช้า ยังสดชื่นอยู่เลยแบบนี้นะฮะถ้าใครขายอาหารเสริมหรือชวนสมัครรับตัวแทนต่างๆชีวิตดีดี ไม่ทำงานก็สบายแบบนี้ระวังเรื่องคำว่าเงินงานต้องระวังนะครับนะในเฟซส่วนตัวต้องระวังเป็นพิเศษครับยังไงก็ต้องลองครับ อย่างน้อยๆมันก็ยังดีกว่าที่คุณโพสต์รูปภาพ อย่างน้อยๆมันไม่ปิดการมองเห็นนะ ก็ขอให้คุณผู้ชมได้ลูกค้าได้ลูกทีมตัวแทนเยอะๆทุกคน ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ